ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาปลูกมันกันอีกแล้วครับผม นี่บรรยากาศของการปลูกมันนะคะ ดูแปลงนะ แปลงหลักเสาไฟนะ ยาวมากนะ ดู อันนี้รถไถ หัวหน้า หัวหน้า นี่ ยันนี่นะ ทีมงานฮะ ทีมงาน ทีมงานคุณภาพจริงๆ สายแข็งฮะ วันนี้ยาริสจีดีนะ แปลงนี้ แปลงเดียวแปะแล้วก็กลับบ้านนะ ปลูกเสร็จกลับบ้านเลยนะ ยาริสจีดี ดูว่าบรรยากาศ แดดไม่มีนะ ปลอดแดดนะ วันนี้ปลอดแดด บรรยากาศตอนเช้าต้องรีบปลูกนะ เดี๋ยวสายๆนี่ แดดออกนี่แล้งหมด นี่ฮะ สายงานทีมงานเรานะ นี่โกยดิน นี่วิธีการปลูกมันนะ นี่นะฮะ สุดยอดนะ แปลงยาวมาก พูนไกลๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย